ทำไมต้องแก้ปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านจากประสบการณ์จริงของเภสัชกรภรภัทรก่อนหน้านี้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะภรภัทรประสบปัญหาผมร่วงมากรวบผมไปนี่คือหนังหัวเถิกเข้าไปจนจะเป็นแมนจูอะถ่ายรูปมานะไม่กล้าลงน่าเกลียดเกินจะรับไหวอะเลื่อนใน Facebook ใช่ไหมมันก็จะมีขึ้นมาเต็มเลยแบบปลูกผมไปปรึกษามาแล้วคำว่าศัลยกรรมมันคือคิดว่าทำเสร็จแล้วมันสวยเลยอะมันไม่ใช่นะเราต้องอยู่กับสภาพน่าเกลียดแบบนั้นเหมือนมีเหมือนมีแผลอยู่บนหน้าผากเงี้ยกับลูกกับสามีอ่ะเป็นเวลา สามถึงหก เดือนคือรับไม่ได้อ่ะ มีคนแนะนำว่าเอ้ยลองไปดูสิมันมีสเต็มเซลล์วิธีการคือเขาจะเหมือนปึกปึกโคตรเจ็บกลับมาปวดหัวมันไม่มียาชาไม่เห็นผลเขาบอกว่าต้องมาทำซ้ำคือรอบนึงอ่ะคืออยากจะแบบร้องไห้แล้วอ่ะแต่ด้วยความเป็นเภสัชอ่ะเราจะมีความรู้นิดนึงว่าโอเคมันมีตัวยานะไมน็อกซิดิลที่ทาหัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าพอเราหยุดทาผมจะร่วงหนักกว่าเดิมพยายามสรรหาอาหารเสริมก็ลองกินไปหลายแบรนด์นะคะส่วนตัวเนี้ยมันไม่ได้ผลในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโปรโมทว่ามันยับยั้ง five alpha reductase ซึ่งมันเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายแต่บอกเลยผู้หญิงกินไม่เห็นผลทำไมมันไม่มีสำหรับพวกเราบ้างเลยนะคะด้วยความว่าเราทำอาหารเสริมไงพอมาศึกษาพบเลยค่ะอันที่หนึ่งนะเป็นคนที่ชอบรวบผมตึงติดต่อกันยี่สิบปีผมมันถูกดึงมันจะทำให้รากผมเนี่ยมันอ่อนแอลงเรื่อยๆจนสุดท้ายรูขุมขนปิดข้างหน้ามันเลยเถิกไปเรื่อยๆไงอันที่สองคือเมื่อก่อนนี้เป็นคนที่ผมหนามากแต่พออายุสี่สิบอะด้วยการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนผมมันร่วงลงเยอะพี่ช่างทำผมทักว่าเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไดเสร็จเร็วนะเมื่อก่อนผมน้องเยอะมากอุ้ยเปลี่ยนร้านอันที่สามคือผมหงอกตั้งแต่อายุสิบเจ็ดย้อมหงอกมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันเจ้าสารเคมีพวกนั้นนะที่มันลงไปที่หนังศีรษะมันทำให้รากผมเราเนี้ยอ่อนแออ่อนเปลี้ยแบบไม่มีแรงแล้วมันก็เลยทำให้ผมเราเนี้ยหลุดร่วงได้ง่ายข้อสี่นะคะมีอาการเครียดเรื้อรังแล้วก็พักผ่อนน้อยมามากกว่าสิบปีตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพอจบมาทำงานก็คือทำงานหนักแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนมีการศึกษาวิจัยเลยว่าคนที่มีความเครียดเนี่ยผมร่วงมากกว่าคนทั่วไปสิบเอ็ดเท่าข้อห้านะคะคือภรภัทรเนี่ยผ่านการคลอดลูกมาแล้วสองครั้งและทุกครั้งอ่ะของหลังการคลอดลูกอ่ะมันจะมีอาการผมร่วงมากแล้วเชื่อเลยว่าแม่หลังคลอดหลายคนอ่ะเป็นด้วยความที่พยายามตามหาสารสกัดหรือสูตรอาหารผมที่มันจะช่วยหยุดผมร่วงได้จริงนะคะพบว่าที่ประเทศอิตาลีอะค่ะปัญหาหัวล้านมากเป็นอันดับสองของโลกแล้วเขาจัดการยังไงเขามีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งค่ะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์อนูกาวิจัยนะคะในคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเนเปิลประเทศอิตาลีมีงานวิจัยมากกว่าห้าร้อยฉบับว่ามันช่วยให้ผมเนี่ยมันเจริญเติบโตแล้วมันงอกมันแก้ปัญหาหัวล้านได้จริงเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นทางออกของเราแล้วกินไปเชื่อไหมแค่อาทิตย์แรกผมมันร่วงน้อยลงมากปกติตอนเช้าเนี่ยคือหวีผมเนี่ยร่วงมาเต็มตัวเลยแล้วพอกินต่อเนื่องนะหนึ่งเดือนสองเดือนเห็นชัดเลยผมข้างหน้าเนี่ยมันขึ้นมา แล้วเชื่อไหมว่าความรู้สึกของการที่เรารวบผมแล้วเรารู้สึกว่าหัวเราหนักอะกลับมา หลังจากนี้ค่ะก็เดินหน้าหาส่วนประกอบอื่นๆ เพื่อประกอบเข้าเป็นสูตรที่เสริมฤทธิ์กันให้ได้ผลลัพธ์เนี่ยดียิ่งขึ้นจนได้เป็นตัว ALOSOL ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะอยู่ภายใต้ความร่วมมือของคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับบริษัท Lady Solution ค่ะ การทดลองนะคะในระดับเซลล์ หนึ่ง วันเนี่ยมันกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่มันว้าวมากแล้วเราใช้เซลล์รากผมโดยตรงอะ่ะแปลว่าเรามั่นใจได้เลยค่ะ ว่ามันจะไม่ไปทำให้ผมที่อื่นขึ้น เราไม่ไปยุ่งกับฮอร์โมน ไม่ต้องไปเจอ side effect อะไรต่างๆ นานา และนี่นะคะก็คือตัว ALOSOL เราคือแบรนด์เดียวนะคะที่ co-branding กับ Anotri Complex คือวิจัยในมนุษย์เลยเนี่ยว่ามันสามารถเพิ่มจำนวนเส้นผมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มความหนาของเส้นผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักของเส้นผมได้ สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญลองแล้วเห็นผลลัพธ์จริงนะคะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยเรียกว่าเราได้รับการรับรองนะคะว่าสารสกัดที่เราใส่เนี่ยมันเป็นสารที่มีการวิจัยทางคลินิกจริงๆพรพัฒน์การันตีเลยค่ะว่าไม่มีผลข้างเคียงต่อตับและไต และไม่ว่าคุณจะผมร่วงจากสาเหตุใดก็ตามนะคะ ตัวนี้จัดการได้อย่างแน่นอนค่ะ